มีเวลาท่านละประมาณ5 นาทีนะคะ3-5 นาทีนะคะ
ท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพยิ่งครับ กราบคารวะท่าน ครุแพทย์วิถีธรรม เจริญธรรมพี่น้อง ทุกท่าน ผมสุรชัย สร้อยสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อตุ้ยครับอายุ58ปี อยู่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นข้าราชการบำนาญทหาร เข้าศึกษาเป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี7ปี ปีที่1แล้วก็หลักสูตร6เดือนนะครับ ขอโอกาสส่งการบ้าน ในหัวข้อทุกข์หายฉับพลัน นะครับ ก็มีเหตุการณ์เกี่ยวกับ ส่วนตัว นะครับ ในช่วงที่ฝนตก นะครับ ได้นำ ผ้าพลาสติกนะครับ มาคลุมมาปิด โต๊ะไม้ นะครับซื้อโต๊ะไม้ไว้ ก็เป็นของที่ว่าซื้อมาหลายตัว ในช่วงที่เขาจะปิดป่าที่เมืองกาญนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ ช่วงฝนตกก็ได้นำผ้าพลาสติกมาปิดคลุมไว้ไม่ให้โดนน้ำ ทีนี้เวลาล่วงเลยมาก็ <coughs> พอมาเปิดนะครับพอมาเปิดดูปรากฏว่า ปลวก <laughs> ปลวกมากินนะครับ ปลวกมากินก็หลายตัวหลายจุด โดยเฉพาะตัวที่กำลังนั่งอยู่ด้วยซึ่งเป็นตัวที่ มีความชอบนะครับเพราะว่าเขาทำมา ด้วยความสวยใช้รากไม้ ก็ปรากฏว่าปลวกกินก็มาตรวจดูความเสียหายนะครับที่นั่ง ก็เสียไปหลายจุด นะครับ 50-60% ก็เห็นตะปู ใจก็แวบเข้ามาทันทีว่า ตายแล้ว เราซื้อมาตอนนี้เราดูแลเขาไม่ดีนะครับจิตตก นะครับ พอจิตตก ก็เกิดความกลัวไม่ใช่ความกลัวความโกรธ <laughs> ความโกรธปลวกว่าทำไมต้องมากินโต๊ะไม้นะครับโต๊ะอื่นไม่กินมากินตัวนี้ซะด้วยแต่ก่อนอยู่ในบ้านก็เอาออกมานะไม่น่าเอาออกมาเลย นะครับ กำลังทำเกษตรอยู่ดีๆก็ใจหนึ่งก็ คิดจะทำยังไง ให้เขาออกไปเพราะว่า ในเนื้อไม้เต็มไปด้วยปลวกครับ ก็ใช้ไม้ใช้มือใช้ไม้ก็ค่อยๆแซะออก ปรากฏว่าก็มีตัวอยู่นะครับมีตัวอยู่ก็กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยนะเป็นอาหารให้เขานะครับ ก็ต้องทำใจว่าถ้าเราไม่ทำของก็จะเสียไปเพิ่มยิ่งขึ้นก็จะใช้ไม่ได้ ในส่วนที่เสียไปก็ปล่อย ก็ช่างเขาให้เสียไป ในส่วนที่ยังใช้ได้อยู่ 60-70% ก็ไว้แล้วค่อยซ่อมทีหลังก็กำลังหาช่างอยู่นะครับ ในส่วนหนึ่งเราก็ต้องพลิกใจกลับมาว่า มันก็ดีนะให้เราได้เห็นกิเลส ความโกรธแล้วก็ ความโลภความ อยากที่ว่าไม่ให้เป็นอยากยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรา หวงเราแหนเราสะสม มันเป็นกิเลสที่ฝังอยู่ในใจก็ขอบคุณปลวกก็พยายาม ขับไล่เขาให้ออกไปนะครับ ก็ดีมาระดับหนึ่ง นะครับก็ใช้ในตามสภาพที่เป็นอยู่ นะครับก็ไม่กลับไปโกรธไปโทษ เสร็จแล้วก็ไปศึกษาในเรื่องทำไมปลวกทำไมมีปลวกไปทำเกษตรทำไมมีแต่หลุมปลวก นะครับก็ไปได้ความรู้ในการทำ เห็ดโคนเรื่องปลวกก็กำลังศึกษาว่าจะเพาะเห็ดโคนยังไง นะครับพลิกกลับให้มาเป็นประโยชน์นะครับในทุกสถานการณ์
ค่ะ
ทำให้เกิดความพอใจให้ได้ฉันทะ
ค่ะ ค่ะ
ชนะทุกข์ทั้งปวง ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตส่งการบ้าน เท่านี้ก่อนครับ
ค่ะอนุโมทนากับอาสุรชัยนะคะ
เจริญธรรม
ค่ะโหเห็นประโยชน์ของการได้มาเรียนรู้นะคะทุกจากหวงของเนี่ยหายไปเลยนะคะแล้วก็เก็บประโยชน์ได้ด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ